ครับผมเดี๋ยวหมอจะพาดูกระดูกสันหลังแต่ละส่วนนะครับกระดูกสันหลังเนี่ยหลักๆจะมี5ส่วนครับผมก็คือส่วนคอส่วนอกนะครับแล้วก็ส่วนเอวและส่วนกระเบนเหน็บแล้วก็ส่วนก้นกบครับผมส่วนคอเนี่ยที่เขาเรียกว่า cervical อะครับส่วนคอเนี่ยกระดูกจะมี7ข้อครับผมอันนี้เขาเรียกว่า C1 คอที่1นะครับผมอันนี้ C2 อันนี้ C3 อันนี้ C4 C5 C6 C7 แต่ละกระดูกก็จะมีหมอนรองกระดูกครับผมเนี่ยหมอนรองกระดูกใสๆเนี่ยครับหมอนรองกระดูกแล้วก็เส้นประสาทอยู่ข้างในเนี่ยครับผม เนี่ยเส้นประสาทอยู่ข้างในเนี่ยนะครับผมส่วนอกเนี่ยจะมี12ข้อเรียงไปเลยนะครับผมอันนี้เขาเรียก T1 ครับผม T1 T2 T3 T4 T5 T6 T7 T8 T9 T10 T11 T12 L จะมี5ข้ออันนี้เขาเรียก L1 L1 L2 L3 L4 L5 ไอเนี่ยครับ L ระหว่าง L4 L5 ที่เป็น most common ที่เป็นบ่อยสุดเนี่ยหมอนรองกระดูกข้อเนี่ยที่มักจะปลิ้นทับเส้นประสาทลองมาก็ L5 ที่มันต่อก้นกบที่1เนี่ยครับผมนะลองมาก็ L34 เนี่ยครับผมคออก L1 2 3 4 5 แล้วก็ส่วน sacrum ที่เป็นส่วนกระเบนเหน็บแล้วก็ก้นกบที่เป็น coccyx ครับผม